สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็ คลิปนี้นะคะ เค้กจะมาเหมือนกับบอกให้ทุกคนได้รู้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวในช่องเราจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะคะ นั่นก็คือเค้กจะทำคลิปที่เป็นเหมือน Series นะคะ คลิปที่เป็นเหมือน Series จะแบ่งเป็น Series ของคนที่มีความสัมพันธ์สถานะต่างๆ แล้วก็จะทำเป็น pick a card นี่แหละนะคะ ในแต่ละ Series จะมีทั้งหมด 6 EP ด้วยกันยกตัวอย่างเช่น Series ของคนโสดก็จะมี 6 EP ก็คือเป็นคำถาม 6 ข้ออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เหมือนกับ ถ้าคุณมีโอกาสได้ดูคุณก็จะได้ดูว่าถ้าคุณถามถึงคนนี้ หรือถามถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ในหัวข้อคำถามเนี่ยคุณจะได้คำตอบว่าอะไร แล้วก็ใน pick a card ถัดไปในหัวข้อนึงที่เกี่ยวกับสถานะคนโสดอ่ะคุณจะถามคำถามว่าอะไร แล้วก็เหมือนจะได้คำตอบจากการเปิดไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไล่ไป Series คนโสดก็จะมี 6 EP 6 หัวข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ Series คนที่มีความรักไม่ชัดเจนสถานะความสัมพันธ์อีหยังวะอะไรเงี้ยก็6 EP เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Series คนแอบชอบแล้วสมหวังกับเขาไหมนู่นนี่นั่น 6 EP เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี Series ของ คนมีคู่ แต่จริงๆอะเค้กไม่ค่อยอยากทำเรื่องของคนมีคู่เลย เพราะว่า กลัวไปทำข้าเจ้าทะเลาะกัน เข้าใจ feel ปะแต่ว่าก็ใครเข้ามาดูก็ขอให้มีสติใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะเป็น Series ของ คนที่มีความสัมพันธ์แบบ FWB Friend with Food <laughs> Friend with Benefit อะไรอย่างเงี้ยนะคะ 6 หัวข้อเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่จะมีเพิ่มเข้ามาคิดว่า อยากจะทำให้จบและให้เสร็จภายในเดือนนี้ ก็หวังว่าจะทำได้ทุกๆความสัมพันธ์เลย ก็ทุกคนก็ค่อยเข้ามาดูแล้วกัน สมมติว่าวันนี้เค้กอัพ Series ของคนโสดไป EP 1 2-3 วันต่อมาก็จะเป็นEP 1 ของ Series คนความสัมพันธ์แบบมีคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าทั้งหมดทุก Series ความสัมพันธ์มันจบได้ภายในเดือนกันยาก็จะดี แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ ปล่อยรันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็การอ่านไพ่ของ Series ต่างๆ ถึงแม้จะมี 6 EP แต่ว่าในแต่ละ Series 6 EP ใช่ไหม แต่ก็ มันก็ยังเป็น timeless reading อยู่ดี ก็สามารถเข้ามาฟังเข้ามาอ่านเข้ามาดู วันหน้าวันไหนมีคนคุยใหม่แฟนใหม่ก็สามารถเข้ามาดูได้อีกนะคะ ก็ no worry ตรงส่วนนั้น นะคะ แล้วก็ ในส่วนของเค้กอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของ การเปิดไพ่เค้กรับยังไงนะคะ การเปิดไพ่เนี่ยเค้กจะรับ แล้วแต่ความสะดวกของวันและเวลาของตัวเอง แล้วก็ energy ของตัวเองด้วย แล้วก็หลายๆอย่าง วันพงวันพระอะไรเงี้ยก็ต้องดูนะคะ ถ้าเค้กจะรับดูเค้กจะโพสต์บอกว่าเค้กรับเปิดไพ่ แบบ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดไพ่วันที่เท่านี้เท่านี้ให้ทุกคนอ่านกติกาอย่างละเอียดเค้กเป็นคนที่พิมพ์ละเอียด นะเค้กบอกทุกอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเรื่องเวลาอาจจะไม่ชัดเจนเพราะด้วยตารางงานเค้กมันกำหนดไม่ได้ดังนั้นน่ะ มันก็จะมีแค่เฉพาะวันที่บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเวลาก็จะไม่เกินตีหนึ่งนะถ้าเกิน เค้กก็มั่นใจว่าเค้กก็มีความรับผิดชอบมากพอที่เค้กจะแบบส่งข้อความไปบอกคุณว่าเฮ้ยเค้กดูไม่ทันนะภายในวันนี้เค้กจะตอบกลับวันที่เท่านี้นะอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่สะดวกรอทุกกรณีไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเค้กยินดีคืนเงินให้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการเปิดไพ่เนาะแล้วก็ในส่วนของการดูพื้นดวงก็ยังรับดูอยู่พื้นดวงก็คือแค่มีวันเกิดอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเกิดที่มันชัดเจนสถานที่เกิดที่ชัดเจนก็สามารถดูได้ดูครั้งเดียวไม่ต้องดูอีกนะคะก็เหมือนเป็นเบสิกพื้นฐานเกี่ยวกับตัวคุณเองอะไรเงี้ยบางคนไม่รู้เลยว่าเกิดมาจะทำมาหากินอะไรควรจะทำอะไรให้มันตรงกับตัวเองที่สุดแล้ว ทำแล้วมันชีวิตมันไปรอดอ่ะมันอยู่กินได้มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยก็พื้นดวงก็อาจจะตอบโจทย์นะคะหรือ คือในพื้นดวงมันบอกหลายอย่างเนาะบอกเรื่องคู่ชีวิตเรื่องสเปคเรื่องนิสัยดำมืดของเราอะไรเงี้ยนิสัยหลายๆอย่างของเราก็บอกนะคะแต่พื้นดวงก็ยังคือพื้นดวงพื้นดวงก็เหมือนดวงทั่วไปนี่แหละแต่เป็นของตัวเราอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ในส่วนของพิเศษการงานดูเฉพาะแค่การงานมันก็เป็นส่วนหนึ่งจากพื้นดวงอ่ะแหละแต่เอามาบอกเอามาเล่าเอามาให้คุณรู้แค่เฉพาะในส่วนของหน้าที่การงานที่คุณควรจะทำงานหลักงานเสริมบางคนเอางานเสริมมาทำเป็นงานหลักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะเค้กก็เคยเอางานหลักมาทำเป็นงานเสริมงานเสริมมาทำเป็นงานหลักอะไรก็สลับกันมันก็อยู่ได้ตราบใดที่เรายังอยู่ในเส้นทางที่มันควรจะเป็นแล้วก็เส้นทางที่มันใช่อ่ะทุกอย่างชีวิตเรามันจะไม่แกว่ง นะคะมันก็จะไปได้ในทิศทางที่มันควรจะเป็นเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ก็มาฝากไว้ก่อนบอกข่าวจะได้ติดตามนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปร่วมสนุกในคลิปล่าสุดเนาะเกี่ยวกับ เค้กมีของมาฝากใช่ไหมจากไต้หวันนะคะก็กลับเข้าไปดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในสำหรับคลิปนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฝากติดตาม Series ต่างๆด้วยนะคะ